วัดน้ำใสกับอาคารไม้หลายร้อยตัน สามสายธารมงคล ห้อมล้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงสถาปัตยกรรมที่เข้ากับธรรมชาติอย่างลงตัว ทำให้ที่นี่กลายเป็นที่สุดของบรรดาวัดในญี่ปุ่น จากศาลเจ้าฟูชิมิอินาริเดินทางต่อมาที่จุดจอดรถเชิงเขาเพื่อเดินขึ้นไปที่วัดด้านบน ในระหว่างทางจะพบกับสถาปัตยกรรมบ้านเรือนที่บางหลังได้ปรับเป็นร้านขายของฝาก ของที่ระลึก ร้านอาหาร ร้านขนม ร้านเครื่องดื่ม ร้านเครื่องปั้นดินเผา ร้านเช่าชุดยูกะตะหรือกิโมโน วัดคิโยมิสุสร้างขึ้นเมื่อราวคศเจ็ดร้อยแปดสิบ ตั้งอยู่บนยอดเขาโอโตวะ ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์เกียวโตโบราณ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าสี่ ดูจากแผนที่แล้วมีอาคารเยอะมาก เลยจะแนะนำอันที่โดดเด่นกันแล้วกัน เริ่มจากเจดีย์สีแดง หรือเจดีย์ซันจูโนโตะ มีทั้งหมด สาม ชั้น ความสูง สามสิบเอ็ด เมตร เป็นหนึ่งในเจดีย์ที่สูงที่สุดในญี่ปุ่น ศาลาซุยกุโด ในนี้ห้ามถ่ายภาพ ในศาลจะมีภาพของพระโพธิสัตว์ที่คอยรับฟังความปรารถนาและแรงบันดาลใจของทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปในอาคารหลักจะต้องแลกตั๋วก่อนเข้าไปนะ เมื่อเข้าไปแล้วจะพบกับอาคารฮอนโดที่มีขนาดใหญ่ โครงสร้างทำจากไม้ โดยวิธีเอาไม้เข้าลิ่มกัน ด้วยภูมิปัญญาของญี่ปุ่นโบราณ ที่ด้านในมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมพันมือ สิบเอ็ด เศียร ประดิษฐานอยู่ มีระเบียงที่ยื่นออกมา ความสูงจากพื้นประมาณ สิบสาม เมตร อาคารนี้สร้างใหม่ในปีคศหนึ่งหกสามสาม และมีการบูรณะมาแล้วถึง สอง ครั้ง โดดระเบียงวัดคิโยมิสึเดระ เป็นวลีของที่นี่ คือเกิดจากความเชื่อที่ว่าการกระโดดลงจากระเบียงวัดแล้วยังมีชีวิตรอด ความปรารถนาของคนคนนั้นจะเป็นจริง แต่ตั้งแต่คศหนึ่งแปดเจ็ดสอง ทางวัดก็ไม่ให้กระโดดแล้วนะ มีศาลเจ้าจิชุ หรือที่เรียกกันว่าศาลเจ้าแห่งความรัก ในศาลนี้จะมีหินสองก้อน เรียกว่าเมกุระอิชิ แปลว่าหินตาบอด หรือหินแห่งความรัก จะมีหินสองก้อนตั้งอยู่ห่างกัน สิบแปด เมตร เชื่อว่าหากหลับตาเดิน จากหินก้อนหนึ่งไปอีกก้อนหนึ่งได้ ในขณะที่ท่องชื่อคนรักไว้ ก็จะสมปรารถนาในความรัก และที่มาของชื่อวัดน้ำใส คือมีธารน้ำสามสาย ที่ไหลมาจากน้ำตกโอโตวะ เชื่อว่าสายที่หนึ่งจะให้พรเรื่องการสำเร็จการศึกษา สายที่สองให้พรในเรื่องความรักสมหวัง และสายที่สามให้พรเรื่องสุขภาพอายุยืนยาว นั่นดูคนต่อแถวสิ ยาวมาก ใครมาที่นี่แนะนำควรมีเวลามากๆหน่อย สัก สองถึงสาม ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นก็ดีเลย